อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พามาชมห้องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อ่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ขายหลักๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาชม เข้ามาก็จะมีหลอดไฟครับ หลอดไฟ มีทั้งเป็นชุดมีทั้ง แบบแยกนะครับ เป็นชุดก็จะมีทั้ง แอล อี ดี ทั้งแบบธรรมดา นะครับ อ่าแล้วก็มีตัวถูกตัวแพงนะครับ ก็จะมีของ Philips นะ Philips ก็จะแพงกว่าเขาหน่อยนะครับ ก็มีของ เอ็น พี วี นะครับ แล้วก็แบบธรรมดา นะครับ ถ้าเป็น แอล อี ดี แบบชุดก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะจะตัวนี้นะครับ
แล้วพี่ปานใครใครเอาแก๊สอันใหม่ไป
นี่นะครับ
แก๊สอันใหม่ไว้ขาย
อ่า ถ้ามาดูข้างในนะครับ ของก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเน้นตัวที่ขายหลักๆนะครับ อ่า ขายตามหมู่บ้านก็จะ เน้นตัวที่เป็นหลักนะครับ ก็จะมีพวกบล็อกพักสายบล็อกลอยนะครับ พวกปลั๊ก แบบนี้ก็ขายดีนะครับ แบบธรรมดานะครับ ก็จะเป็นบล็อก กันน้ำ นะครับบล็อกใส กันน้ำแล้วก็มีพวก ฝาครอบ นะครับ พวกหน้ากากนะครับ หน้ากากก็จะมีสามช่องสองช่องหนึ่งช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นขั้วแบต นะลูกค้าก็มาถามเรื่อยๆ ไขควงเช็คไฟนะครับ พวกมีดคัตเตอร์ ถ่านนะครับ คอน sumer นะครับ มีคอน sumer นะครับ มีของทั้ง ช้างแล้วก็จะมี เอ็น พี วี แล้วก็นาโนนะครับ มีหลายแบบ ก็เป็นพวกคัตเอาท์แบบรุ่นธรรมดานะครับคัตเอาท์ อันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะ ชาวบ้านที่ใช้รุ่นเก่าก็เยอะแยะนะครับ ก็มีผ้าเทปพันสายไฟนะครับ พวกสวิตช์ นี่ครับคอน sumer ของนาโนนะนาโนนะครับ พวกปลั๊กสามตานะครับ พวกชุดเตารับ นะครับ พักสาย นะ ข้างล่างก็จะเป็นพวก ข้อต่อข้องอนะครับ พวก connector นะครับ นี่คือการเดินเดินท่อหลักๆก็จะใช้พวกนี้นะครับ อ่าก็จะมีพวกท่อด้วยนะ บล็อกฟงบล็อกฝังก็มีนะครับ อันนี้เป็นบล็อกพักสาย นี่บล็อกลอยสองคูณสี่นะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ขายทั่วไป บล็อกฝังก็จะตัวนี้ บล็อกฝัง นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าข้อต่อเยอะมาก เพราะว่า เวลาขายก็จะขายออกเยอะนะครับ เอาทีละยี่สิบสามสิบตัวเงี้ยครับ ท่ออ่อนนะครับ ก็จะคู่กัน เวลาเดินท่อนะครับ เดินท่อไฟนะ นี่เป็นพวกสายไฟนะครับ พวก วี เอ เอฟ นะครับ จะขายดีกับ W กับ ที เอช ดับเบิลยู เนี่ยเป็นเป็นไว้กับเดินท่อ นะครับ พวกนี้ไว้เดินท่อเลยนะครับ อันนี้ก็ ออกเรื่อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็หมด หมดไปเยอะแล้วนะครับ ก็สั่งเรื่อยๆนะ สั่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ พวกท่ออ่อน ท่ออ่อนก็แบ่งขาย แบ่งขายพวกรางไฟก็มี นี่ครับรางไฟ แบบใหญ่แบบเล็กก็ขายสองรุ่นนะครับ สองสามรุ่นนะ มีให้เลือก สายไฟก็แบ่งขายนะครับ นี่เฟกเฟกส่วนไหนตัวนี้ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ครับ นานๆจะออกนะครับ ก็มีพวกลวดลวดกลมลวดแบนนะครับ นี่ เวลาไปพัน กับพวกสายไฟนะครับ ส่วนไม่ได้ใช้ลวดก็ใช้ บีฟอร์มนะครับ ใช้ บีฟอร์มพันกับเหล็ก จะคู่กันกับพวกนี้นะครับ ก็จะมีพวกลูกถ้วยมานะครับ ลูกถ้วยด้วย นะ ส่วนนี้เป็นน็อตเสาไฟฟ้านะครับ เป็นน็อตเสานะครับ อันนี้กันสนิมอย่างดีเลยนะครับ ก็จะใช้เฉพาะ งานไฟฟ้านะครับ ถ้าแบบนี้นะ มันจะแพงหน่อยนะครับ ตัวหนึ่งก็ตกสี่สิบบาท อันนี้แปดนิ้วนะ นะครับ มีแหวนให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสายมีเนียม สายมีเนียมมันก็เหมือนสายเมนนะครับ แล้วแต่จะเอาเบอร์ยี่สิบห้า เบอร์สิบ เบอร์สิบหก นะครับ ก็ทั่วไปนะครับ มีให้เลือกหลายเบอร์เลยนะครับ ก็จะมีสายดิน นะครับ ที่แบ่งขายนะครับ สายกราวนะครับ เป็นเบอร์สิบ เบอร์หก แล้วแต่ ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมีพวกนี้ <coughs> พวกกิ๊บ <coughs> นะครับ กิ๊บพลาสติก พวกก้ามปู พวกตะปู รุ่นเก่า <coughs> รุ่นเก่าที่เขาใช้ ตีกิ๊บเอาก็มีนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่เขาใช้ทั่วไปนะครับ จะมีสามทับแปด หนึ่งทับสองนะครับ สามทับสี่นะครับที่ผมใช้ ที่ผมขายนะครับ ที่เป็นตัวขายดีนะครับ ก็มีสี ให้เลือกด้วยสีน้ำมันนะครับ สีน้ำมันน้ำมันสน ทินเนอร์นะครับ หลักๆยูนิเทนนะครับสีก็มีหลายไซส์มีตั้งแต่ไซส์เล็ก <coughs> ไซส์จิ๋วเลยนะครับลูกค้าก็ หาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วไซส์ขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็มาไซส์นี้ ศูนย์จุดแปด นะครับ ขายดีแน่นอนนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นพวกท่อ นี่ครับท่อสามทับแปดสีเหลืองสีขาวนะครับที่ใช้กัน ท่อสามทับแปดแล้วก็ท่อหนึ่งทับสองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับห้องอุปกรณ์ไฟของฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ อ่าฝากกดติดตามนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามให้ฟาร์มเจริญทรัพย์ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ